วันที่สามสิบ มกราคมสองห้า หกเก้า นะครับสองห้าหกเก้า ตรงนี้ผมก็ยังอยู่ที่ขอนแก่นบ้านสวนนะครับ ได้ ลงคลิปไปบ้างแล้วเกี่ยวกับว่ามา ดูน้องชายที่ป่วยเป็นมะเร็งนะครับ ผลการวินิจฉัยก็เป็นมะเร็งที่เท่าไหร่คุณหมอก็ไม่ได้
อุ่นบ่ อุ่นดีบ่
ไม่ได้ทราบไม่ได้บอกนะ
อืมโอเคถือจังน้อยก็โอเคแล้ว
ถามคุณหมอเหมือนกันหมอก็บอกว่ามัน ก็เป็นที่ตับนะครับ อันนี้ กระบวนการรักษานี่ เราก็มาเจอกับสิ่งที่เรา สาหัสกันก็คือ คุณหมอบอกว่าต้อง ต้องมีการถ่ายถ่ายเปลี่ยนอวัยวะนะครับ แล้วก็วิธีการที่สองก็คือการดูแลแบบ ประคับประคองนะครับ ทั้งคนไข้และก็ คนไข้เองก็ ให้เลือกคุณหมอให้เลือก ก็เลือกแบบประคับประคองที่บ้านนะผมก็เลย นำน้องชายมาที่บ้านมาดูแลนะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนไข้เลือกส่วนประคับส่วนที่เปลี่ยนอวัยวะนี่คงจะหมดหวังสำหรับเรานะ <laughs> มันไม่รู้ว่าใครจะมาอุทิศขนาดหรือว่ายังไง ก็เป็นสิ่งที่ เป็นไปไม่ได้นะครับส่วนที่เป็นไปได้ก็คือประคับประคองนี่แหละ เราก็มาดูนะครับ คุณหมอก็ให้มีการให้ไปปรึกษาอีกคลินิกหนึ่ง ปรึกษาคลินิกประคับประคอง ก็ได้ยามาบ้างนะครับได้ยามาแล้วก็แนววิธีการ แต่เราก็ ประคับประคองกันที่บ้านนี่ไม่ง่ายครับผมไม่ง่ายไม่ง่ายเป็นสิ่งที่ เพื่อนบ้าน ไม่ก็ได้ มันไม่มีความสะดวก เราต้องมาตัดเตรียมหลายอย่างนะครับ เพื่อให้เราทำงานได้ดูแลกันไปได้เองนะครับผมช่วงนี้ก็ สิ่งที่เราทำได้รู้สึกก็คืออาการ การอยู่การกินนะคนไข้ เราก็มีอย่างเดียวคือต้อง จะทำให้คนไข้กินได้นอนหลับได้ประมาณนี้นะครับ ช่วงที่ออกจากโรงพยาบาลมาใหม่ๆนี่นะครับอาการแรกเลยก็ไม่ ไม่ไม่อยากกินข้าว <laughs> อันนี้ก็ เป็นที่ เป็นที่รู้จักกัน แล้วก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่ตามความรู้ของเราที่มีนะ ก็คือเราก็ทำให้เป็นอาหารอ่อนนะครับอ่อนที่สุด อ่อนขนาดที่เรียกว่าต้มเฉพาะน้ำข้าวกินนะครับ วันแรกก็กินได้หนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนนี่ก็เกือบจะไม่ได้กินนะวันนั้นนะ แล้วก็มาถึงวันที่สองที่สามในที่สามนี่ก็สองช้อนเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำไม่ใช่ข้าวต้มนะไม่ใช่โจ๊กด้วย ครับเป็นเราต้มเองต้มเองนะครับ ไม่ใส่เกลือนะครับเป็นข้าวกล้องนะครับข้าวกล้อง ข้าวกล้องร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับก็มาต้มได้กินน้ำสาม สองช้อน วันที่สองวันที่วันที่สี่มาก็เป็น ก็ยังสองช้อนอยู่นะครับ พอวันที่เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วผ่านมาก็ได้ลองลองตัก ข้าวที่เป็นเนื้อข้าวเป็นข้าวต้มนะต้มเองเนี่ย ก็ได้หนึ่งช้อนนะครับแล้วก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็ได้กิน ก็มีสมุนไพร ต้มไปบ้างก็มีนะครับท้องไทยที่ที่ใส่นี่ก็ไม่ได้มุ่งไปที่ อาการของโรคนะ ก็มุ่งแค่บำรุงกระเพาะให้สามารถ มันกินเข้าได้ก็คือ มี ข่ามีขิง มี ชักมดลูกมี มีกระทือนะครับ แล้วก็พริกไทยนิดหน่อย นะครับพริกไทยนิดหน่อย ประมาณนี้นะนะครับคือกินแล้วก็ทำให้ท้องจะว่างๆรู้สึกหิว นะครับ อันนี้ ร่วมกับคนไข้ได้รับการพักผ่อน นะครับ ยาคุณหมอด้วย ก็ช่วยกันไปนะ สำเร็จก็คือทำให้ท้องมัน หิวบ้างนะครับก็ทำให้คนไข้ เริ่มกินเข้าได้มาเป็น เป็นเนื้อเนื้อข้าวนะช้อนสองช้อน ประมาณนี้นะครับผมช่วงนี้ก็ ทรงๆนะครับ ทานข้าวได้แล้วก็เมื่อเมื่อสองวันแล้วนะครับสองวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เริ่มมาปั่นผักให้กิน คือต้ม ต้ม นะครับแล้วก็มาปั่น ใช้เครื่องอุปกรณ์บดกาแฟที่เคยกินกาแฟนั่นแหละ เล็กๆขนาดเล็กๆกับเครื่องปั่นนะครับผม ก็เป็นข้าว มีเครื่องปั่นก็มีผักนะครับมีไข่ขาวนะ ปั่นผักมีไข่ขาว แล้วก็ ผักก็มีผักบุ้งมี คะน้าไอ้ไอ้ผักผักกาดที่มีที่ปลูกไว้เนี่ย ก็ผสมกันได้ประมาณครึ่งแก้วเราเอาครึ่งแก้วก่อนนะครับ ครึ่งแก้วก็ประมาณ อยู่ประมาณนี้ แกได้กินหมดกินหมดนะครับผม ก็ดีใจนะครับก็เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่สำหรับคนที่ รักษาตัวที่บ้านต้องปั่นต้องมีเครื่องปั่นนะครับเพราะว่าระบบกระเพาะอาหารนี่ไม่ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีฟันอย่างเดียวนะ ลำไส้ก็จะง่ายต่อการที่จะนำไปย่อยได้กระเพาะก็จะย่อยง่ายลำไส้ ที่เรียกว่าลำไส้เล็กนี่ก็จะดูดซึมได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคครับสำหรับการรายงานความคืบหน้าของ ดูแลน้องชายที่จากโรงพยาบาลมาใช้วิธีประคับประคองที่บ้านนะครับผม